การ์ตูนไปเรื่อย EP ที่7เฮ้ย <laughs> ความเดิมจากตอนที่แล้วเป็นการรวมสมาชิกของชนที่ประกอบไปด้วยชน สิงห์ เมฆ ไทแลนด์ จอร์จ แม็ก และเจอมิน แต่ดูเหมือนว่ารวมพลไม่ทันไรก็เริ่มจะมีปัญหา โดยเฉพาะเรื่องแม็กกับเจอมิน ที่เพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกก็ไม่ชอบหน้ากันแล้ว และตัวของแม็กเองก็กำลังปกปิดความลับอะไรบางอย่าง และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก็ติดตามได้ใน การ์ตูนไปเรื่อย EP ที่ 7 กับตอน ความลับณห้องทำงานของเจอมิน
เจอมิน นายได้ข้อมูลอะไรบ้างไหม จากที่ฉันได้ดูมา ประวัติของทั้งสามคนเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ดูธรรมดาทั่วไปมากๆเลย แต่ว่าตัวของโจเอลกับลีโอเนี่ย ถือว่าจะมีอะไรพิเศษนิดนึง ก็คือพวกเขาเคยไปถล่มโรงกลั่นเหล้าที่เป็น ศัตรูคู่ค้าของลูอิสปราเด โอ้ย เล่นไปถล่มโรงกลั่นเหล้าเลยเหรอ นั่นไม่ใช่ย่อยๆนะ แบบนั้นเนี่ย ขนาดว่าตำรวจทั่วไปนี่ยังเอาไม่อยู่เลย นี่คดีนี้น่าจะต้องติดประมาณเกือบโอ้โหทำลายทรัพย์สินของเอกชนก็ล่อไปเกือบจะ10 ปีกว่า รอดมาได้ยังไงเนี่ย แถมค่าปรับก็เกือบเป็นล้านโรงกลั่นเหล้านั้นเหมือนฉันได้ยินข่าวมาว่ามันเป็นโรงกลั่นเหล้าที่ถือว่าใหญ่ในเมืองนี้ด้วยนี่ไม่ใช่เหรอ เป็นเพราะว่าอิทธิพลของพ่อเขาแหละมั้งครับ เพราะเรามองในมุมกลับกันเลยก็คือ บางทีพ่อของเขาอาจจะสั่งให้ลูกตัวเองเนี่ยไปทำแบบนั้นก็ได้ มันต้องเป็นพ่อแบบไหนวะถึงทำให้ลูกทำตัวแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเพราะเรื่องของอิทธิพลด้วยแหละครับ อิทธิพลของคุณปราเดน่ะ ไม่ใช่ย่อยๆนะครับ เรียกว่าเป็นวงขนาดกว้าง ตัวของเขาเนี่ยถือว่าทำธุรกิจหลากหลายรูปแบบ เขาทำโรงกลั่นไวน์อู่ต่อเรือ ทำเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกสินค้านำเข้าจากต่างประเทศและก็ส่งออกไปนอกประเทศด้วยนี่ครับ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะมีศัตรูคู่ค้าเยอะ นี่ก็คงจะเป็นเพราะว่า อิทธิพลใหญ่ก็เลยทำให้ไม่มีใครสามารถจับสองคนนั้นเข้าคุกได้ใช่ไหม ก็คงจะเป็นงั้น แต่ส่วนเจมส์เนี่ยเขาไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเป็นพิเศษเลย แต่น่าจะคงเป็นเพราะว่า skill วาจาสิทธิ์ละมั้ง หมอนี่นี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน สามารถเอาตัวรอดมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งพอสมควรเลย งั้นแสดงว่าที่สองคนนั้นรอดมาได้ ไม่สิ เรียกว่าสามคน แต่พอคิดไปคิดมาแล้ว เราคงต้องจัดการสองคนนั้นให้ได้ก่อนโจเอลบูโฮกับลีโอปราเดแบบนั้นก็คงได้อยู่ ส่วนเจมส์นะเราสามารถคิดบัญชีทีหลังก็ยังได้ เอ๊ะจะว่าไป ฉันเห็น เอ้ยเดี๋ยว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 ฉันเห็นข้อมูลของใครบางคน ข้อมูลอะไรเหรอ เหมือนว่าน่าจะเป็นข้อมูลของ บ้านะไม่จริงนะเฮ้ยมีอะไรเหรือเพื่อนดีฉันไปเจอชื่อคนคนหนึ่งนะแล้วเหมือนว่าฉันคุ้นๆชื่อนี้มาก่อนนะแต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่อ๋อหมายถึงคนที่เคยถูกนายจับอะเหรอ ประมาณนั่นแหละเพราะว่าตอนนั้นฉันเองก็เคยเป็นตำรวจหน่วยจราจรมาก่อนนะก่อนที่ฉันจะมาเป็นหน่วยไซเบอร์เนี่ย อ๋อโอเคโอเคงั้นก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากสินะ งั้นฉันก็คงจะ เสียงโทรศัพท์ใครโอ้โทรศัพท์เรานี่หว่า ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผมไทยแลนด์ครับ อ้าวไงชนมีอะไรเหรอ ฮะอ๋อจริงดิ อ๋อโอเคโอเค นี่ที่นายโทรมาเนี่ยคือมาชวนดื่มเนี่ยนะให้ตายสิ หืมนายจะให้ฉันชวนเจอมินด้วยเหรอ อ๋อเออโอเคโอเคก็น่าจะคงได้ละมั้งเดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกอีกทีว่าเจอมินจะไปไหม โอเคเพื่อนค่อยเจอกัน อ้อใครโทรมาเหรออ๋อชวนเพื่อนของฉันเองแหละเขาจะชวนมาดื่มอะ เพราะว่าเราเองก็ อยากจะเป็น แบบอยากแบบสัมพันธมิตรไมตรีอะไรอย่างนี้อ่ะอ๋อหมายถึงอยากเสริมสร้างมิตรภาพว่างั้น ผมเองก็ไม่ได้ดื่มมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่า ผมว่าคงน่าจะไม่ได้หรือมั้งครับเพราะวันนี้นะผมติดธุระตอนเย็นโอ้โอ้งั้นเหรอครับโอ้โอเค งั้นก็คงจะไปไม่ได้สินะครับเดี๋ยวผมจะค่อยโทรไปบอกชวนแล้วกัน งั้น ผมคงต้องขอตัวไปทำงานของผมก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตัวผมเองก็ยังมีงานต้องทำอยู่งั้นผมขอฝากเรื่องนี้ให้คุณจัดการด้วยกันแล้วกันนะโอ้ได้สิครับไม่มีปัญหา งั้นผมไปก่อนแล้วกันนะครับ ไหนดูสิ อ๋อฮะ นายเอเซนัมแม็กซ์แม็กบอสเวล อายุ20 ปี เคยมีประวัติอาชญากรรม เคยทำร้ายร่างกายคุณครูในโรงเรียน โอ้ ไอเด็กนี่มันอยู่เคยอยู่โรงเรียนดังนี่หว่า แต่ก็คงจะไม่แปลกใจหรอก ที่มันคงย้ายมาที่นี่ก็คงเป็นเรื่องข่าว คงน่าจะเป็นเรื่องคดีนี้สินะ คดีทำร้ายร่างกายคุณครูในสถานศึกษา เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ โอ้โห เคยติดอยู่ในสถานพินิจ2 ปีแต่เหมือนจะไปสร้างปัญหาเพิ่มในสถานพินิจเลยถูกเพิ่มตัดสินโทษอีก1 ปีเป็น3 ปี และเพิ่งถูกปล่อยตัว เมื่อไม่นานมานี้ ถึงฉันจะยอมรับว่านี่เป็นข่าวของปีที่แล้วก็เถอะ แต่ที่หมอนี่ถูกย้ายมาก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยสินะ ชักน่าสนใจจริง อู้และดูนี่สิ ฉันได้เจอสิ่งน่าสนใจเพิ่มก็คือหมอนี่เป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านการกีฬา หรือก็คือเรื่องการชกมวยเองดีนะเนี่ย หมอนี่มีฝีมือต้องดีพอสมควร ถึงกล้าจะห้าวพอๆถึงกล้าห้าวกับฉันได้ ในที่สุด ฉันก็ได้ข้อมูลของแกมาแล้ว งั้นฉันก็ต้องโทรไปรายงานให้ใครบางคนรับทราบจะน่าจะดีกว่า ฮัลโหลเจมส์ ไงฉันเองเจอมิน รู้ไหมว่าฉันมีอะไรจะโทรมาหานายเหรอ ง่ายๆเลยคือ ฉันมีข้อมูลที่น่าสนใจ จะให้นายได้รับทราบและรับรู้ อยากให้ฉันไปนัดเจอที่ไหนล่ะ แถวชานเมืองสินะ ได้เลยงั้นฉันจะรีบไป ไอ้สองคนนั้นนี่ ถือว่าดูจากประวัติแล้ว ร้ายกาจมากๆ ดูแบบนี้แล้วน่าจะเป็นศัตรูที่รับมือได้ยากงานนี้ฉันต้องรีบบอกพวกเขาแล้ว งั้นฉันน่าจะต้องโทรหาไอ้ชนอีกรอบแล้วกัน เพราะว่าชนเองก็เพิ่งจะโทรหาฉันอยู่ก็เถอะ เอาละงั้นเราโทรไปหาดีกว่า ไงชน ฉันเองไทยแลนด์ เดี๋ยวก่อนที่ฉันจะบอกอะไรอ่ะ ฉันจะบอกเรื่องที่ว่านายชวนก่อนแล้วกันนะ คือเหมือนว่าเจอมันจะไปไม่ได้ แต่ที่แน่ๆเลย เหมือนเขาดูมีอะไรลับลมคมในบางอย่าง เขาบอกว่าอยากไปดื่มแต่เหมือนจะเปลี่ยนใจอะไรกลางคัน ใช่ แล้วก็ฉันมีข้อมูลสำคัญจะมาบอกนายด้วย นายอยากให้ฉันไปคุยที่ไหนล่ะ ที่ร้านอาหารนายใช่ไหม โอเค เดี๋ยวฉันจะไป อ้าวไงไทยแลนด์ นายกำลังทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อ ฉันกำลังโทรคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่นะ แล้วนายกำลังจะไปไหนเหรอ ฉันว่าฉันอยากจะไป ขับรถเล่นหน่อยนะ แถวชานเมือง แต่ไปไม่นานหรอกเดี๋ยวฉันก็กลับมา เดี๋ยวก่อนนะเจอมิน แต่ว่านี่มันยังอยู่ในช่วงเวลาทำงานอยู่นะ แล้ว คือ ไม่ใช่ว่านายเองก็จะออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ เอาน่า ยังไงซะเราเองทั้งสองคนก็จะไปข้างนอกกันอยู่แล้วเนี่ย ฉันว่าเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ชี้สักนิดก็ดีนะ ฉันคิดอย่างนั้น ที่นายพูดมามันก็ไม่ได้ผิดหรอก งั้น นายอยากไปไหนก่อนก็นายจะไปก่อนไหม เพราะว่าฉันก็คงต้องรอเคลียร์งานสักแป๊บหนึ่ง โอ้ได้เลยสิขอบใจนะ งั้นฉันไปก่อนแล้วกัน แปลกๆฮะ ที่ที่พักผ่อนมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมมันต้องไปที่ชานเมืองด้วย ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย งั้นก็ถือซะว่าเราก็ได้รีบออกไปช่วงนี้ด้วยดีกว่า
ณ ร้านอาหารของชน
ไงเพื่อน นายได้ข้อมูลอะไรมาบ้างเหรอ
ข้อมูลที่ฉันได้มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่โคตรน่าสนใจจัดๆเลย แน่นอนว่าข้อมูลของเจมส์น่ะปัดตกไปได้เลย เพราะเราก็รู้ดีแล้วว่าหมอนั่นมาทำหาอะไรไปบ้าง เอาล่ะ งั้นฉันจะมาเล่าถึงข้อมูลของมันเลยนะ ข้อมูลของคนแรกก็คือดีโอปลาดี หมอนี่ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในวิทยาลัยก็คือปวสนั่นแหละ ส่วนอีกคนนึงอ่ะคือโจเอลบลูโฮหมอนั่นจบเกี่ยวกับเรื่องศึกษาศาสตร์เรื่องด้านการเป็นครู หมอนั่นตอนนี้นั้นกำลังบรรจุตอนเนี้ยมันบรรจุเป็นครูแต่ฉันไม่รู้มันบรรจุที่ไหนนะ โอเคเรื่องประวัติการศึกษาของมันไม่กี่อย่างส่วนเรื่องอายุเนี่ยเราก็พอเดาได้อยู่ว่ามันน่าจะ20กว่าๆแน่ๆแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเรื่องคดีของมันเนี่ยแหละคดีที่สองคนนี้ทำน่ะมันเป็นคดีเดียวก็จริงแต่เป็นคดีที่ดังที่สุดเลยนายรู้จักโรงกลั่นเหล้าของเมืองเราบ้างไหม
โอ้ยใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละ แต่ฉันถามก่อนเถอะ แล้วสรุปว่าไอ้สองคนนั้นมันอายุเท่าไหร่กันแน่
ถ้าอยากให้เป็นละเอียดงั้นเหรอ ก็ได้อายุละเอียดเหรอก็คือหมอนั่นนะมันก็อายุเท่ากันเลยก็คือ28ปีลีโอปลาเดอายุ28ส่วนโจเอลบลูก็อายุ28เหมือนกัน แต่เหมือนว่าลีโอปลาเดน่ะจริงๆเคยเรียนมหาลัยมาก่อนแต่เหมือนว่าน่าจะถูกไล่ออก เพราะหมอนั่นนะ ก่อนที่หมอนั่นจะมาเรียนปวสหมอนั่นเคยเรียน ปริญญาตรีเหมือนกันเห็นว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ด้านศิลปศาสตร์มั้งถ้าฉันจำไม่ผิด แล้วก็เหมือนว่าจะมีปัญหากับเรื่องทางมหาลัยก็เลยถูกไล่ออกจนต้องมาเรียนวิทยาลัยนี่แหละ เรื่องของไอ้หมอเรื่องราวของไอ้หมอนี่นี่มันก็ ได้ยินว่าหมอนี่มันก็สร้างเรื่องพอสมควรให้กับทางมหาลัยด้วยก็เลยทำให้ทางมหาลัยก็อยากจะ retire หมอนั่นออกตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ส่วนโจเอลบูโฮเนี่ยก็เรียนจนจบได้ และเขานั้นก็เคยเป็นครูฝึกสอน เหมือนว่าฉันจะเคยได้ยินว่าเขาเคยมาฝึกสอนที่โรงเรียน ของ สิงห์มาก่อนนี่
ฮะ แบบนี้ก็เป็นเรื่องนะสิ ถ้าเกิดว่าหมอนั่นเคยมาฝึกสอนที่โรงเรียนที่นี่ก่อน มันอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาสอนที่นี่ก็ได้นะ
นายหมายถึงว่าเคยฝึกสอนมาก่อนแล้วเหมือนว่าจะชอบที่นี่ก็เลยจะมาบรรจุอยู่ที่นี่หรือว่างั้น
ก็คงใช่อะแต่ว่านายก็รู้ดีนี่ที่เนี่ยเมืองมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก มันก็เป็นเมืองบ้านนอกดีๆแหละ แถมจะให้พูดตรงๆก็คือ การสอบเข้าบรรจุครูของโรงเรียนที่เมืองเราอ่ะ มันไม่ได้มีมาตรฐานขนาดนั้นนะเว้ย มันก็สอบไม่กี่อย่างเอง ก็แค่สอบประมาณ9วิชาสามัญแล้วก็สอบนิดสอบหน่อยก็เสร็จแล้ว แถมก็ไม่ได้ใช้คะแนนเงื่อนไขอะไรเยอะแยะ ก็แค่ว่าถ้าคะแนนมันมากก็ถือว่าสอบผ่านแล้ว
โหมันใช้เกณฑ์ส้นตีนเลยวะเนี่ยแค่สอบเก้าวิชาสามัญแต่ฉันว่าเก้าวิชาสามัญก็เรื่องปกติไม่ใช่หรอ บางทีการสอบเข้าบรรจุครูมันก็ต้องมีการคัดเลือกจากการสอบเก้าวิชาสามัญแล้วอยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็จริงแต่ว่าบางโรงเรียนน่ะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแถมโรงเรียนในเมืองเราเนี่ย เงินเดือนก็ได้อย่างน้อยเลยถ้าได้ประมาณก็แค่15,000ถึง18,000เอง ไอ้15,000นะมันเงินต้นเงินเดือนหลักแต่ว่าเงินเดือนอีก18,000นะมันเป็นเงินจากการทำโอทีในโรงเรียนชัดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ามึงน่าจะพูดผิดหรือเปล่าวะ ที่มึงจะต้องการสื่อก็คือเงินเดือนเริ่มต้นน่ะคือ15,000แต่ถ้าเพิ่มเป็น18,000เนี่ยจะได้มาจากการทำโอทีสินะ
เอาจริงดิที่นายพูดอย่างนั้นฉันว่าเขาควรเปลี่ยนจากเงินเดือนเริ่มต้นของคุณครูเริ่มต้นที่18,000น่าจะดีกว่าไม่ใช่เหรอถ้าให้พูดไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่าแค่ทำงานสอนนักเรียนก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วนะถึงฉันจะไม่ชอบครูก็เถอะแต่ฉันก็เข้าใจความรู้สึกระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ ฉันน่ะก็เคยมีแม่เป็นครู แม่ฉันก็ประสาทจะแดกทุกวันเลย ฉันเลยเริ่มพอเข้าใจความรู้สึกของแม่ฉันอยู่บ้างขึ้นมาแล้วล่ะ ก็ใช่แล้วล่ะอย่างที่นายคิดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนเนี้ยมันไม่ใช่เวลาที่เรามานั่งคุยเรื่องไอ้เรื่องเงินเดือนเริ่มต้นของคุณครูนะเว้ยตอนเนี้ยเรามานั่งคุยเรื่องคดีก่อนตอนเนี้ยเราต้องคุยเรื่องข้อมูลสำคัญก่อนนะ นี่นายเล่นพาออกนอกทะเลได้ยังไงเนี่ย
เออโทษทีโทษทีแต่พอดีกูนึกถึงเรื่องเพื่อนอย่างไอ้สิงห์น่ะและอย่างนะหมอนั่นก็เป็นครูด้วยไม่รู้เงินเดือนมันได้เท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ไม่เคยโทรมาขอยืมเงินฉันเลยแสดงว่าหมอนั่นเนี่ยก็น่าจะประหยัดพอสมควร
โอเคตอนเนี้ยเรามาเริ่มเรื่องคดีอย่างจริงจังกันเลยดีกว่า นายรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงถามเรื่องโรงกลั่นเหล้าของเมืองเรา
ฉันก็พอรู้อยู่นะเพราะว่ามันเคยมีเรื่องคดีที่ว่าเขาว่าไฟไหม้อะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วเห็นว่าเป็นของเอกชนแต่ตอนนี้มันก็ปิดร้างไปแล้วด้วย
ใช่แล้วล่ะจริงๆแล้วอ่ะ เหตุผลที่โรงกลั่นเหล้าถูกไฟไหม้น่ะมันเป็นฝีมือของลีโอปลาเดและโจเอลบลูโคยังไงล่ะเฮ้ยเอาจริงดิฉันน่ะเป็นลูกค้าเจ้าประจำของโรงกลั่นเหล้านั้นเลยนะ เหล้าของหมอนั่นนะรสชาติที่เข้มข้นแถมบอกเลยนะว่าเข้มปัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเข้มปัดเนี่ยมันต้องเป็นกาแฟไม่ใช่เหรอ อืมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่นายยังไม่เลิกดื่มเหล้าอีกเหรอ
โอ้ยจริงๆอ่ะฉันเลิกไปนานแล้วตั้งแต่ที่โรงกลั่นเหล้านั้นถูกไฟไหม้อ่ะฉันก็ไม่ได้ดื่มอีกเลยถึงฉันจะดื่มก็เถอะแต่รสชาติไม่อร่อยเลยอ่ะเห็นว่าเหล้าขาวเห็นเหล้าที่นำเข้ามาจากประเทศอื่นแต่เข้าจากเมืองอื่นอ่ะไม่อร่อยสักนิดเลย เออวัตถุดิบในทำการทำเหล้านี่โอ้ยไม่จิ้มจนเหมือนแต่ก่อนอ่ะแถมที่แน่ที่สุดเลยรสชาติบรมห่วยถึงมีหลายยี่ห้อก็เถอะก็ไม่น่าซื้อสักอันแถมแพงอีกโรงกลั่นเหล้านั้นทำมาอย่างถูกเลยแต่ว่ารสชาติยังดีมีคุณภาพกว่าเยอะ โหดูนายเองก็เก่งเรื่องเหล้าพอสมควรเลยนะต้องแหงอยู่แล้วสิพ่อฉันน่ะเคยเป็นคนที่ผลิตเหล้ามาก่อนนะ
กูว่ามันไม่ใช่เหล้าแต่มันเป็นระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันต้มเหล้าแล้วมันระเบิดได้ด้วยเหรอ
ฉันถามอะไรนายสักเรื่องหน่อยสินายรู้จักสิ่งที่เรียกว่าบูมชายไหม
บูมชาย หึฉันไม่เคยรู้จักรู้จักแต่มูลชายดีแล้วนะที่นายไม่รู้อ่ะฉันคิดว่านายไม่รู้ต่อไปอย่างดีแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีพิรุธแฮะ แปลกๆ
นายอยากรู้ความหมายมันเหรอ ฉันมีอะไรแนะนำให้นะนายรู้จักช่อง My Name is Reggae ไหม
My name is Leggy ใช่ที่ว่าเขาเป็นช่อง cast เกมปะเห็นว่าเขาก็ชอบทำเกมเก่าๆโปรเจกต์เกมเก่าๆมาเยอะเลยนี่เห็นตอนนี้ ว่าได้ยินว่าเขาเพิ่งทำโปรเจกต์เซนโลภาคแรกจบแล้วก็ว่าจะทำเซนโลภาคที่สองใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่ว่าเราอยากบอกว่าเขา cast เกมเลยนะ เราต้องบอกว่าเขาเล่นเกมมากกว่าเว้ย แล้วอย่างหนึ่งนะ เขาก็เล่นเกมดีเหมือนกันนะ แต่เนื้อเรื่องโคตรดีเลย ฉันไปดูมาเนี่ยบอกเลยชอบเลย ฉันติดตามในสมัยตั้งแต่สมัยนู่นน่ะ ตั้งแต่สมัยที่ฉันยังติดตามช่องที่เขาเป็น RG Review แต่ตอนนั้นน่ะมันโดนลบไป ฉันก็ตามหา search ชื่อช่องนั้นน่ะ เป็นปีเลย แล้วก็ถอดใจ จนฉันน่ะเพิ่งมาได้รู้ว่าเขาอ่ะจะทำการ re-project GTA San Andreas แล้วก็ตามมาถึงปัจจุบัน จริงๆฉันก็ตามไปหลายโปรเจกต์นะ โอ้ย แต่โปรเจกต์ที่ฉันชอบนะ มีชอบเลยหลายอัน โปรเจกต์ GTA โปรเจกต์ของ LA Noire แต่ว่าถ้าเป็นโปรเจกต์ GTA ที่ฉันชอบเนี่ยก็น่าจะเป็นภาคVice City มั้งเพราะว่ามันมีอะไรที่แบบ หลายอย่างที่ฉันแบบเพิ่งรู้อ่ะฉันว่านายต้องไปดูนะเว้ย เออใช่ใช่พอพูดถึงเรื่องโปรเจกต์เกม GTA Vice City ของพี่แกแล้วอ่ะลองไปดูสิ ต้องดูให้ครบทุก part เลยนะ แล้วนายจะรู้เลยว่าบูมชายคืออะไร
ไอ้นี่มันขายของเก่ง
กูได้ยินที่มึงพูดนะ แต่พอนึกไปนึกมานะ ช่างเรื่องบูมชายไปก่อนดีกว่า ฉันว่าเรามาสนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าโจเอลบูกับลีโอปลาเดียเป็นคนเผาโรงเหล้าเหรอ แล้วหมอนั่นมันมีลูกน้องกี่คนเนี่ยถึงจะไปเผาได้
คือฉันจะบอกเลยว่า หมอนั่นมันไม่ได้มีลูกน้องสักคน มันไปกันแค่สองคน และใช่สองคน เผาทั้งโรงงาน
มึงบ้าไปแล้ว
บ้านะไม่อยากจะเชื่อเลยแค่สองคนเผาทั้งโรงงาน ลูกน้องมันไม่เฝ้าเลยเหรอ เห็นได้ยินว่าช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะเหมือนเขาบอกว่าก็มีลูกน้องนะไปเฝ้าอยู่เยอะนะ เห็นว่าประมาณ10กว่าคนได้ เห็นว่ามีอาวุธเพียงแค่ปืนพก แต่เหมือนว่าจะโดนจัดการเรียบเลย แต่ที่แปลกก็คือ พวกนั้นน่ะ มันใช้วิธีการต่อสู้แบบแปลกๆอะสิ
แปลกแปลกแบบไหนเหรอ
คือฉันก็ไม่ได้แน่ใจขนาดนั้น แต่ดูเหมือนว่า มัน ฉันบอกยากจริงอะ คือลูกน้องบางส่วนน่ะ ถูกระเบิดขวดเผาไหม้จนตาย แล้วก็ เหมือน อีกบางส่วนน่ะ จะถูก ประมาณเหมือนดาบอะ แทงโดนฟัน จนถึงขั้นเสียชีวิต แต่เหมือนว่าไอ้คนที่โดนแทงโดนฟันเนี่ย โดนในจุดตายแบบครั้งเดียวคือจบเลย แล้วก็คนที่โดนระเบิดขวดบางคนเนี่ย เหมือนว่าจะโดนฟันอยู่ด้วยนะ โดนฟันที่บ่าที่คอ โดนที่หัวก็ไม่เว้น เรียกได้เลยว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันโหดจริง แต่แปลกนะ มันสู้กับคนที่มีปืนได้เยอะขนาดนั้นได้ยังไงกัน ฉันไม่อยากคิดเลย อ๋อ ถ้าเรื่องแบบนั้นน่ะ ฉันพอจะเดาได้อยู่นะ งั้นเดี๋ยวฉันจะอธิบายเลยแล้วกัน ไม่ต้องให้พวกนายมาถามนี่ก็คือ มันจะมีคนหนึ่งจะเป็นสายบู๊และบุ่มบาม ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นสายลอบเร้น หรือก็คือ stealth ก็เหมือนกับฉันเนี่ยแหละ แต่ต่างกันที่ว่าหมอนั่นใช้ดาบเป็นอาวุธ ส่วนฉันใช้ยูโด กับไม้กระบอง แล้วก็หูฟังหมอของฉัน แต่ที่แน่ๆก็คือ ไอ้หมอนั่นน่ะ แต่ว่าสองคนนั้นเนี่ย เรายังไม่แน่ชัดเลยว่าใครเป็นสายบู๊หรือใครเป็นสายลอบเร้น แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ พวกมันมีอาวุธประจำตัวที่สามารถบ่งบอกได้แน่ชัด และอีกอย่างนึงก็คือ ระเบิดขวดน่ะ มันมีไม่กี่ที่หรอกที่จะทำได้ ก็มีเพียงแค่ โรงกลั่นเหล้าที่ใหม่ของ ลูอิส ปราเด
ลูอิสปลาเด เอ้ย อย่าบอกนะ ถ้าลีโอปลาเดกับลุยส์ปลาเดแสดงว่าพวกสองคนนั้นต้องเป็นพ่อลูกกันแน่ๆเลย
โอ้ผู้นายนี่ก็ปะติดปะต่อเรื่องราวเก่งเหมือนกันนะ จริงๆฉันก็ว่าจะบอกเรื่องของลุยส์ปลาเดย์ด้วย นายอยากฟังไหม
ต้องอยากอยู่แล้วสิ แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันสงสัยเรื่องหนึ่งเมฆแล้วนายไปรู้ได้ยังไงว่าลูอิสปาเดกำลังสร้างโรงกลั่นเหล้าที่ใหม่
พอดีหัวหน้าของฉันน่ะเขาอะรู้จักกับลุยส์ปลาเดย์เป็นการส่วนตัว ฉันเคยเจอเขาครั้งสองครั้ง แต่ที่แน่ๆก็คือ เขาน่ะเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นมิตรมากๆเลย แต่ใช่ ฉันน่ะเคยแอบไปดูที่หนึ่ง มันเป็นที่ที่ผลิตอาวุธ แต่ดูเหมือนว่าหมอนั่นน่ะมันกำลังขนส่งอะไรบางอย่าง เหมือนว่ามันน่าจะขนส่งอาวุธ แล้วก็ยุทโธปกรณ์ทางการทหาร เห็นได้ยินว่าหมอนั่นน่ะเขาเคยเป็นทหารเก่ามาก่อน และเขาอะมีลูกน้องคนสนิท ที่ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ เหมือนชื่อเอริเก้มั้ง
เตอริเก้ ไก่ย่างเตอริเก้
ถุยไม่ใช่แล้ว หมายถึง เอนทริเก้เตอริเก้ป่ะเหมือนจะใช่ เห็นว่าหมอนั่นนะเป็นทหารอยู่ เห็นว่าอยู่สังกัดกองทัพเรือ หมอนี่นะไม่ค่อยโผล่มาเห็นบ่อยนัก ตอนนั้นน่ะฉันไปเจอหมอนั่นโดยบังเอิญ ฉันสบตากับหมอนั่นก็รู้ได้ทันทีเลยว่า หมอนั่นต้องมีแผนร้ายแน่ๆ แต่ถ้านายอยากถามว่าทำไมฉันถึงรู้มาได้ใช่ไหม จริงๆแล้วอ่ะ มันมีช่วงหนึ่งที่เขาอะต้องการขนส่งยา และดูเหมือนว่ามันเป็นการขนส่งและสั่งซื้อยาจากทางบริษัทของโรงกลั่นเหล้าของหมอนั่น แต่เหมือนหมอนั่นน่ะก็มักจะต้องเรียกหมอประมาณ4-5 นาย และก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่อ่ะ ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะบอกเท่าไหร่ ฉันเห็นในสิ่งที่ฉันได้เห็นก็คือในโรงงานนั่นน่ะ ถูกมีลุงฉันพูดไงเดียวเหมือนประมาณว่าแรงงานที่ถูกทำงานต้องโดนใช้แรงงานอย่างหนักเรียกว่าไม่พักไม่ผ่อน บางคนป่วยบางคนเป็นอัมพาตไปแล้วก็มีนั่นแหละคือผลที่ว่าฉันถึงได้ไปเจอหมอนั่น ง่ายๆก็คือฉันต้องไปรักษาพวกแรงงานกลุ่มที่เขาบาดเจ็บป่วยหรือว่าเกือบใกล้ตาย แต่ก็นั่นแหละ เพราะว่ามันก็มีบางคน ที่เหมือนว่าจะขัดขืนแล้วก็อยากจะหนีออกไปแต่สุดท้ายก็โดนฆ่าแต่ก็โดนเก็บโดยที่ฉันไม่รู้นะเพราะตอนนั้นน่ะฉันก็สลบพอดี แต่ก็พอพูดไปคิดมาแล้ว ฉันคิดว่า เราต้องไปเยี่ยมลุยส์ปลาดีกันหน่อยจะดีกว่า โอ้แบบนั้นก็เป็นข้อมูลน่าสนใจเลยสิเพราะว่าในแฟ้มข้อมูลประวัติคดีน่ะ ฉันเคยตามหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโรงกลั่นเหล้าแต่ว่าฉันหาไม่เจอสักที และที่แน่ๆเลยก็คือ ฉันก็เพิ่งรู้จากนายเนี่ย ฉันขอบันทึกข้อมูลนี้ลงไปในหลักฐานเอกสารของทางการได้ไหมได้เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าอย่าเอ่ยนามก็พอถ้ามึงเอ่ยนามมาชีวิตกูได้จบแม่ โอเคจริงๆแล้วการบันทึกลงในเอกสารน่ะมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่ยนามอยู่แล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิไทยแลนด์ถึงข้อมูลนี่มันจะน่าเชื่อถือมากถึงข้อมูลนี่มันจะดูดีมากแค่ไหนนะแต่ว่าถ้านายเอาไปบันทึกลงในประวัติคดีขึ้นมาแล้วแบบนั้นทางการจะไม่เด้งนายออกเหรอเพราะว่ายังไงซะมันก็ดูไม่มีมูลหลักฐานชัด
เฮ้ย แต่นายอย่าลืมสิ ตอนนี้เราก็มีประจักษ์พยานแล้วนะ ไม่ใช่พยานสักหน่อยนี่
อ้าวอ้าวกูงงอีกแล้วไอ้เหี้ยกูขอถามหน่อยได้ไหมประจักษ์พยานกับพยานมันต่างกันยังไงวะ ขอถามหน่อยเนื่องจากกูโง่
เอาล่ะงั้นฉันจะ อธิบายก่อน ฉันจะเริ่มจากประจักษ์พยานก่อนนะ ประจักษ์พยานเนี่ยคือคนที่เห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจน แล้วก็ทราบด้วยตนเอง ไม่ได้เหมือนพยาน ส่วนพยานเนี่ย มันก็คือคนที่แค่ว่า รับรู้ หรือว่าเป็นเพียงแค่คนที่เห็นเหตุการณ์แบบผ่านๆ คือไม่ได้เจอด้วยตัวเอง
โอ้เออเออก็พอเข้าใจได้อยู่นะ อืมเคเคงั้นฉันเชื่อละ เออฉันมีเรื่องถามหน่อยสิ แล้วเจอมินอ่ะเขาทำตัวอะไรแปลกๆหรือเปล่าช่วงนี้
ทำตัวแปลกๆเหรอ เอาจริงๆเขาก็แปลกมาได้พักหนึ่งหลังจากที่เจอแม็กแบบสดร้อนๆ ฉันก็ไม่รู้ว่าสองคนนั้นบาดหมางอะไรกันไว้นะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือเจอมินทำตัวลับๆล่อๆลับลมคมในเนี่ยบางที แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ฉันคิดว่า เจอมินอาจจะเป็นพวกของเจมส์ก็ได้ ส่วนที่ถามว่าฉันรู้ได้ยังไงน่ะเหรอ เอาจริงก็คือ บางครั้งเขาก็ปิดบังข้อมูลบางอย่างที่มันควรจะต้องได้รับรู้ แต่เหมือนว่าเขาก็ปิดบัง ฉันก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไร แต่ที่แน่ๆเลยคือมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ดีก็ได้
แบบนั้นก็แย่นะสิถ้าเกิดว่ามันได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลลับที่น่ากลัวมากๆแล้วมันเอาไปขายแล้วก็ประเทศที่ชิบหายหมดแน่เลย
เออใช่พอนึกขึ้นได้ไอ้เจอมินมันเหมือนจะไปที่ชานเมืองด้วยนะสิ หมอนั่นเพิ่งออกไปสดๆร้อนๆเลย มันออกก่อนฉันประมาณ5 นาทีกว่าได้
เฮ้ยแบบนี้ก็ต้องไปสะกดรอยตามแล้วสิ ไอ้เมฆ
มึงไม่ต้องถามเดี๋ยวกูไปเอง โอ้โหว้าไปซะน่ากลัวเลย แล้วนายคิดดีแล้วเหรอที่นายจะให้เมฆที่เป็นหมอเนี่ยไปสะกดรอยตามเจอมินนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอมินจับได้ขึ้นมาก็เป็นเรื่องนะสิ
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันว่าหมอน่ะทำงานดีแน่นอนไม่มีพลาด
แล้วนายไม่ไปทำงานต่อเหรอ จริงๆฉันว่าเราก็มีเรื่องคุยแค่นี้นะ
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะไอ้จอร์จมันอาสาที่จะทำเองแล้วดูเหมือนว่าหมอนั่นน่ะสามารถควบคุมสถานการณ์ในระยะที่แบบเคร่งเครียดแบบนี้ได้เลยถือว่าควบคุมอารมณ์ได้เก่งพอสมควรไม่โวยวาย มีสมาธิมากขึ้นเลยแหละ ถึงตอนแรกๆมันจะดูทำตัวลุกๆลนๆอยู่มั่งแต่หลังๆเนี่ยเก่งขึ้นเยอะเลยจนบางทีฉันไม่จำเป็นต้องไปช่วยมันละ แล้วยิ่งแม็กนะที่เป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ บริการดี ด้วยความที่มันเป็นมิตรด้วยแหละ <laughs> แถมหมอนั่นก็นิสัยดีนะถึงแม้บางทีจะชอบทำตัวขู่เด็กนิดๆไปก็เถอะ แต่บอกเลย ร้านฉันไปได้สวยเลยลูกค้านี่จากตอนแรกที่เยอะอยู่แล้วนะตอนนี้เยอะเข้าไปใหญ่
ถามหน่อยว่าลูกค้าเข้าร้านมึงกี่คน เอาแบบก่อนแล้วก็หลัง เอาก่อนที่มึงมี ก่อนที่มึงยังไม่มีจอยกับแม็กอะ
ถ้าต่อวันก็10คนต่อวันแต่พอมีจอกับแม็กก็20คนต่อวันก็ยังไหว
โอ้ยโน่เก่งแท้
ติดตามตอนต่อไปของ EP ที่ 7 part ที่ 2